เรามุ่งมั่นที่จะยกระดับชีวิตผู้คนด้วยอาชีพเทรดเดอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ เยาวลักษณ์เสมาทองนะคะ หรือที่ทุกคนเรียกกันจนติดปากก็คืออาจารย์เต้ยบราโว เป็นผู้ก่อตั้งสถาบัน Bravo Trade Academy ค่ะ สำหรับรางวัลทั้งสองรางวัลนี้ที่ได้รับมานะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ร่วมโหวตแล้วก็ support เรานะคะทำให้เราเนี่ยได้รับรางวัลทั้งสองรางวัลนี้นะคะ รางวัลแรกก็คือ Trading Advisor in Thailand นะคะ ตอนที่ได้มาเนี่ยยังรู้สึกแบบว้าวกับตัวเองเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้ได้รับรางวัลของสิ่งนี้มานะคะ อีกรางวัลหนึ่งนะคะก็จะเป็น Women in Trading and Brokerage นะคะ ขอบคุณทุกคนมากเช่นเดียวกันนะคะ ที่ทำให้ได้รับรางวัลทั้งสองรางวัลนี้มา ตอนที่เราโฟกัสทำอะไรบางอย่างในแต่ละวันเนี่ย คือเราโฟกัสที่เป้าหมายของเรานะคะ เกี่ยวกับการเทรด เกี่ยวกับการให้ความรู้กับผู้คนนะคะ โฟกัสในการยกระดับชีวิตผู้คนนะคะ ให้เขาเนี่ยยกระดับขึ้นด้วยอาชีพเทรดเดอร์นะคะ โดยที่เราไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าต้องได้รับรางวัลอะไรเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยเมื่อมาถึงจุดที่เขาอ่ะแจ้งมาว่าเฮ้ยคุณได้รับรางวัลนี้นะ ก็รู้สึกช็อกแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันว่าเฮ้ยมีรางวัลแบบนี้ด้วยหรอเฮ้ยเรารู้สึกดีมากแล้วก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ซาบซึ้งกับรางวัลทั้งสองรางวัลที่ทุกคนโหวตให้มากๆเลยค่ะ อะไรทำให้เราได้รางวัลนี้มานะคะ เชื่อว่าจากสิ่งที่ทำไปอะค่ะ ช่วยยกระดับทุกคนจริงๆ ช่วยทำให้พวกเราพัฒนาขึ้นและเก่งขึ้นจริงๆนะคะทำให้ทุกคนอะโหวตว่ารางวัลเนี้ยนะคะเหมาะกับเรานะคะ เหมาะกับ Bravo นะคะ แล้วเชื่อว่า Bravo เนี่ยจะช่วยพัฒนาแล้วก็ยกระดับผู้คนนะคะ ด้วยอาชีพเทรดเดอร์เนี่ยมากขึ้นยิ่งกว่าปัจจุบันนี้ค่ะ เป้าหมายในปีต่อไป สิ่งที่ทำนะคะยังคงทำเหมือนเดิมค่ะ โฟกัสเป้าหมายเดิมค่ะ แต่ว่าใหญ่ขึ้น เป้าหมายเดิมใหญ่ขึ้นคืออะไร คือเรามุ่งมั่นนะคะ ที่จะยกระดับชีวิตผู้คนด้วยอาชีพเทรดเดอร์ ซึ่งตอนนี้เราเริ่มกันมานะคะ ได้สองปีละและตอนนี้เข้าสู่ปีที่สาม ซึ่งสองปีที่ผ่านมาเนี่ยได้เห็นชีวิตของเหล่าเทรดเดอร์นะคะ ได้ใช้ชีวิตในแบบที่อยากใช้นะคะ ได้ออกเป็นแสงสว่างนะคะ ได้ออกมาสอนมาแบ่งปันเรื่องการเทรดนะคะ คนที่เริ่มมีผลลัพธ์ก็เริ่มที่จะสนุกกับการแบ่งปัน แล้วก็การสอนการเทรด แล้วก็คุยกับเพื่อนในสังคมเทรดเดอร์ด้วยกันเนี่ยอย่างสนุกสนาน และก็มีความสุขกัน ซึ่งเต้ยเชื่อว่า ในปีนี้ เราจะมีประชากร แบบนี้มากขึ้นนะ และปีถัดไปเชื่อว่ากลุ่มของเทรดเดอร์ที่ออกมาเป็นแสงสว่างแล้วก็เป็นผลลัพธ์ของความสำเร็จจากอาชีพเทรดเดอร์เนี่ยจะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เราทำก็คือสร้างผลลัพธ์ของความสำเร็จที่เป็นต้นแบบของเทรดเดอร์ที่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่อยากใช้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ค่ะสำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นทำบางสิ่งอยู่นะคะ บอกเลยค่ะว่าสิ่งนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเริ่มต้นใหม่ทั้งที และคุณวางแผนที่จะทำมันให้สำเร็จ อยากให้เรื่องนั้นนะคะ เป็นเรื่องที่คุณทำเสร็จสำเร็จทุกพื้นที่ในชีวิตค่ะ